หากพูดถึงไฟป่าแล้วอีกหนึ่งสิ่งที่จะตามมานั่นก็คือปัญหาฝุ่นควันนั่นเองครับ
ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเดินทางมาให้กำลังใจผู้ป่วยที่ได้รับผลกระทบจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมแสดงความเป็นห่วงฝุ่นควันจะส่งผลให้มีผู้ป่วยโรคทางเดินหายใจเพิ่มสูงขึ้นได้อีกครับ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมนายแพทย์โอภาส การกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเดินทางมาที่โรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่เพื่อมาติดตามสถานการณ์ฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ที่กระทบกับปัญหาด้านสุขภาพกับประชาชนพร้อมเยี่ยมให้กำลังใจและสอบถามอาการของผู้ป่วยเกี่ยวกับทางเดินหายใจอันเป็นผลสืบเนื่องมาจากปริมาณ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เพิ่มสูงขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่จนส่งผลให้ปีนี้ครับจังหวัดเชียงใหม่มีผู้ป่วยที่เกี่ยวกับโรคทางเดินหายใจเพิ่มสูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะ ห้า โรคที่กระทรวงสาธารณสุขต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษได้แก่กลุ่มโรคทางเดินหายใจกลุ่มโรคหัวใจและหลอดเลือดสมองกลุ่มโรคตาอักเสบกลุ่มโรคผิวหนังอักเสบโรคเยื่อบุต่างๆและกลุ่มโรคอื่นๆทั้งนี้สถานการณ์ฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ในจังหวัดเชียงใหม่และพื้นที่ภาคเหนือยังน่าเป็นห่วง หวังหวั่นว่าจะมีผู้ป่วยเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจเพิ่มขึ้นได้อีกแนะประชาชนสวมหน้ากากอนามัยชนิด เอ็น เก้าสิบห้า ก่อนออกจากบ้านจะช่วยลดผลกระทบไปได้มากส่วนผู้ที่มีโรคประจำตัวควรอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยจากมลพิษทางอากาศครับ
ส่วนที่ตลาดประตูก้อมหรือว่ากาดก้อมนะครับนางวิภาวันวรพุทธิพงศ์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้นำเจ้าหน้าที่นะครับออกแจกจ่ายหน้ากากอนามัยให้กับประชาชนที่มาจับจ่ายซื้อสินค้าและก็อาหารเพื่อป้องกันฝุ่นขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุเด็กและเยาวชนรวมถึงรณรงค์ให้สวมหน้ากากป้องกันฝุ่นเมื่ออยู่กลางแจ้งเพื่อป้องกันอันตรายจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ขณะที่สถานการณ์หมอกควันนะครับในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ยังอยู่ในภาวะวิกฤตมีกลุ่มควันนะครับลอยตัวอยู่เหนือตัวเมืองเชียงใหม่ทำให้มองไม่เห็นดอยสุเทพโดยศูนย์ข้อมูลการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับได้รายงานคุณภาพอากาศแบบรายชั่วโมงนะครับโดยเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับช่วงเช้าที่อำเภอเชียงดาวครับมีค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรชุมชนหมื่นสานะครับอำเภอเมืองครับอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรและย่านไนบาซ่าอำเภอเมืองนะครับอยู่ที่ สองร้อยเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรขณะที่เช้านี้นะครับก็ยังพบจุดความร้อนนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า จุดโดยล่าสุดผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ได้มีการประกาศขอความร่วมมือนะครับหน่วยงานราชการและก็เอกชนให้เจ้าหน้าที่นะครับในการที่จะทำ work from home นะครับระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด เมษายนนี้ครับ